เราก็ไม่รู้คุณกติกแกทำผิดทำถูกนะแต่แกเป็นคนพูดแล้วมีพิรุธ คนอะไรที่มีความคิดแปลกๆเพื่อนตกน้ำแต่กลับบ้านไปบอกคิดถึงลูกเพื่อนตกน้ำทำไมไม่โทรหาแม่ของคนที่ตกน้ำอ๋อเขาไม่ใช่นักประดาน้ำอีกคนนึงก็บอกอะไรเพื่อนตกเรือตอนนั้นทำอะไรอยู่อ๋อนั่งเล่นมือถือดูนะครับเพื่อนไปนั่งฉี่อยู่ท้ายเรือจับขาสองข้างไม่ห้ามปรามเลยนะเล่นมือถือ สมมุติเป็นนายกลุงตู่เกิดตกลงแม่น้ำเจ้าพระยากู้ภัยควรต้องรู้ไหมว่านั่นลุงตู่ตกน้ำไปแล้วจะได้เร่งรีบในการค้นหาเราก็ไม่รู้คุณกติกแกทำผิดทำถูกนะแต่แกเป็นคนพูดแล้วมีพิรุธ แล้วคนอะไรที่มีความคิดแปลกๆเพื่อนตกน้ำแต่กลับบ้านไปบอกคิดถึงลูก นะครับ นะเพื่อนตกน้ำทำไมไม่โทรหาแม่ของคนที่ตกน้ำอ๋อเขาไม่ใช่นักบาดาน้ำ นะบางคนผมไปอ่านคอมเมนต์ก็ถามว่ามึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า นะ มึงพาลูกเขาไป นะครับไปลงเรือพอลูกเขาตกน้ำ นะหาตั้งหลายชั่วโมงไม่เจอแทนที่เองจะโทรหาแม่เขาเองกลับบอกว่าเขาไม่ใช่นักประดาน้ำ connection ก็ไม่มี นะครับนะอุปกรณ์นะสำหรับดำน้ำก็ไม่มีโทรไปก็เท่านั้นแหละ นะครับผมก็ไม่รู้นะคนแบบนี้มันคนแบบไหน นะเป็นคนยังไงเนี่ย คนคบไม่ได้หรือเปล่านะเขาตั้งคำถามมานะเขาไม่ได้ยืนยันนะ คนแบบนี้มันคนยังไง นะมีคนหลายคนก็ถามว่าเอามาเอาใครอยากมีเพื่อนแบบ ที่นั่งอยู่บนเรือนะเอาไหม5 คนนะเอาไปเป็นเพื่อนเอาไหม ฮะ เอาไหม นะครับ นะอีกคนนึงก็บอกอะไรเพื่อนตกเรือ ตอนนั้นทำอะไรอยู่อ๋อนั่งเล่นมือถือ นะดูนะครับ เพื่อนไปนั่งฉี่อยู่ท้ายเรือ จับขาสองข้างไม่ห้ามปรามเลยนะเล่นมือถือ เอาไหมเพื่อนอย่างนี้เอาไปเป็นเพื่อนไหม นะไอ้พวกที่อยู่บนเรือเนี่ย นะครับเอาไปเป็นเพื่อนไหมครับ เอาไหมครับพี่น้องครับคนแบบนี้ นะ แล้วไปออกรายการโหนกระแสหลายๆคนบอกเหมือนพวกนี้เหมือนนักแสดงใช่หรือไม่พวกนี้กำลังแสดงได้ไหม นะผ่านไปตั้งหลายวันไม่ให้สัมภาษณ์อะ ตอนเกิดเหตุใหม่ๆเขาอยากจะตามหาศพ นะก็ไม่ให้ข้อมูลไม่อะไรต่างๆไม่ให้ไม่พอโยนขี้ให้กับอะไรกู้ภัย นะครับ นะบอกกู้ภัยนะคุณจะช่วยชีวิตคนคุณต้องรู้เดี๋ยวเขาเป็นใคร มาดู มันทำดูมันทำ นะก็ถามว่าคนที่ตกน้ำชื่ออะไรมันไม่ต้องรู้ คุณเป็นกู้ภัย นะคุณต้องมีหน้าที่ช่วยชีวิตคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเขาคือใครดูมันนี่ นะครับ ถ้ามันเป็นบุคคลสำคัญกู้ภัยก็ต้องเร่งหน่อยนะครับนะสมมุติเป็นนายกลุงตู่เกิดตกลงแม่น้ำเจ้าพระยา กู้ภัยไม่ต้องควรต้องรู้ไหมว่านั่นลุงตู่ตกน้ำไปแล้ว นะจะได้เร่งรีบในการค้นหา นะแต่ถ้าใครไม่ชอบลุงตู่เนี่ยอย่าไปทำงานกู้ภัยนะถ้าเกิดลุงตู่แกตกน้ำไปเดี๋ยวเกิดไม่งมแล้วไงนะปล่อยให้ลอยขึ้นมาเองอะไรเงี้ย นะครับนะครับนี่นะ แล้วก็หนุ่มกรรชัยให้สัมภาษณ์ผมดูในเพจของเรื่องเล่าเช้านี้ทำนองว่าเนี่ยก่อนจะมาออกรายการเนี่ย คนพวกนี้เคยไปปรึกษาทนายมาแล้ว นะเขาบอกว่ามีบุคคลปริศนาเราก็ไม่รู้ว่าใครแล้ว ซึ่งเป็นผู้รู้ทางกฎหมายได้แนะนำให้พวกนี้เปลี่ยนคำให้การแต่พวกนี้ บอกกับหนุ่มกรรชัยว่าทำนองว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่เปลี่ยนคำให้การ เขาพูดความจริง นะแตงโมไปนั่งท้ายเรือนั่งฉี่ใส่บอดี้สูทแล้วก็ตกลงไปตาย นะเขาเสียใจมาก ไอ้พวกที่อยู่บนเรือมันเสียใจแต่ปรากฏว่าไงน้ำตาไม่มี พอร้องไห้เสียใจเนี่ยผมนึกถึงลุงพลเลยครับ นะลุงพลเหมือนกันครับตอนที่ไปเจอพบศพน้องชมพู่ นะบนภูเหล็กไฟ <laughs> มันไม่น่าเลย ไม่น่าฆ่าหลานเลย คือลุงพลแกก็ไม่ค่อยมีน้ำตานะเหมือนกับแบบเป็นน้ำตาจระเข้ คดีนี้ก็เหมือนกันผมดูแล้วไม่เห็นมีใครหลั่งน้ำตานะแต่ก็จะสะอึกสะอื้นกันน่าดูเลยครับออกรายการโหนกระแสเนี่ยแต่ละคน <coughs> ผมเสียใจ หนูเสียใจมาก แต่ละคนนะน้ำตาไม่มีนะ แล้วก็ผู้หญิงต่างๆนี่ก็ที่ออกรายการโหนกระแสมักจะใส่แว่นดำเราก็ไม่เห็นว่าจริงๆแล้วตาเธอเป็นยังไง นะครับนะมีน้ำตามีอะไรหรือไม่พี่น้องคิดยังไงเหมือนผมไหมคล้ายๆคดีนายชัยพลนะคดีบ้านกกอกอันนั้นก็ไม่มีน้ำตาแล้ว มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว ไม่น่าฆ่าหลานกูเลย มันเป็นไรตาย มันเขาคงไม่ได้ให้ข้าวมันกินมันขาดอาหารตายพูดเหมือนกับว่าตัวเองนั้น อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับเหมือนนายชัยพล มันคล้ายๆกันนะ พี่น้องคิดไหมเหมือนกับคดีนายชัยพลบ้านกกอกเนี่ยมันก็เหมือนกันเลย ใครคนร้ายเป็นใครมันหนีไปแล้วอายุมาเท่าไหร่30 กว่า หนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว แล้วก็น้องชมพู่ไปอะไรตายขาดอาหาร นะครับพูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลยแล้วก็น้ำตานายชัยพลก็ไม่มีน้ำตาพวกที่ไปออกรายการโหนกระแสนี่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีจะสะอึกสะอื้น นะหนุ่มกรรชัยบอกร้องไห้สัก30 วิพอร้องไห้ <coughs> สักพักปกติแล้ว ปกติแล้วเห็นนะคือมันคนอะไรคนแบบนี้ แตงโมก็รักลูกเขาเอามาเป็นบุตรบุญธรรมส่งเสียเล่าเรียน งานการก็ให้ทำยังไงนะ เราก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้มันเป็นคนแบบไหนยังไง นะ เราไม่เข้าใจนะแต่ละคนเนี่ย